สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับประสบการณ์สุขภาพดีๆอีกเช่นเคย สำหรับเราแค่รู้ว่าป่วยด้วยโรคร้ายอย่างมะเร็ง ก็คงแทบจะไม่เหลือกำลังใจต่อสู้กับอะไรอีกแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นอกจากมะเร็งมดลูกแล้ว เธอยังต้องเผชิญกับโรคความดันโลหิตสูง อาการหอบหืด และอาการปวดข้อเข่าจากโรคเกาต์จนไม่สามารถเดินได้ อะไรพาให้เธอผ่านพ้นวิกฤตการณ์สุขภาพในครั้งนั้นไปได้ คุณฟ้าอรุณรุ่ง พร้อมพูดคุยอยู่กับเธอแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าจำลอง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยิ้มได้แล้วเนอะ ตอนที่ทีมงานเดินทางมาถึงเนาะทันทีที่เห็นคุณป้าคุณป้าน้ำตาไหลเลย
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำไมน้ำตาไหลแล้ว โอ้ยตอนนี้ยิ้มได้แล้วเนาะยิ้มได้แล้วนะคะ
ค่ะ ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วนะคะ คือครั้งแรกที่เราเดินทางมาถึงเนี่ยคุณป้ายิ้มทั้งน้ำตาแล้วก็บอกว่าป้ารอดแล้ว ตอนนั้นเรามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
เป็นโรคกระเพาะ
จ้ะ
ความดัน
จ้ะ
หัวใจ
จ้ะ
เข่าเสื่อม กระดูกผุ
อือหือ คือทุกอย่างมันรุมเร้าจน
อยู่ที่เดียวกันหมดเลย
เราท้อ อืม
แล้วเวลาเราอาบน้ำเย็นก็ไม่ได้
อาบน้ำเย็นก็ไม่ได้ มันหนาวข้างในกระดูก
มันจะเย็นมาก
อืม
แล้วก็จะต้องต้มน้ำอุ่น
ค่ะ
กอดไว้ตลอด
ค่ะ
ไม่งั้นเราปวด มันปวด
ค่ะ
มันปวดในกระดูกเรา
ค่ะ
ทีนี้ก็จะหงุดหงิด
อืม
เห็นลูกค้าเข้าร้านอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
4 โมงปิดเลย เขาจะมาทำเล็บทำผมบอก4 โมงปิดเลย มึงจะเอาแม่หรือมึงจะเอาเงิน มึงจะเอาลูกค้าอะไรพูดอย่างเงี้ย ลูกก็
อ๋อ
ทำไปด้วยน้ำตาร่วงไปด้วย แบบ อยากมีเงินซื้อยาให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อวานนี้กอดกันร้องไห้ มึงเตรียมพร้อมเลยเนาะ มึงรู้ว่าแม่จะตาย กูไม่ตายแล้ว แม่ไม่ตายแล้วต่อไปนี้แม่หนูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น
อืม
ใจเราก็คิดว่าพอเห็นเขาทำมานี่เรามองดู
เขาทำอะไรเอ่ย
มันเตรียมไว้รอเราเลย ทำรูปที่ตั้งอยู่น่ะ เห็นไหม
อืม
เมื่อถ่ายตั้งแต่อายุ18ไง มันเป็นขาวดำ
ค่ะ
เขาไปทำสี
อืม
เราก็เลยคิดว่า แม่ ที่หนูทำมาหนูไม่ได้ไม่หมายความว่าอย่างนั้นนะแม่
ค่ะ
ก็ ถ้าขาวดำ ถ้าหน้ารูปศพอะต้องขาวดำแล้วก็จะเขียนวันที่วันเกิดวันตายมรณภาพ แม่จะไปคิดอะไรอย่างนั้นเขาก็เลยมากอดแม่ไม่ตายแล้วแม่มีเจอของดีแล้วเขาพูดอย่างนี้ใช่แม่ไม่ตายแล้วไทโย
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วเราก็กอดกัน
โย <laughs> ค่ะ
ร้องกันเมื่อวานนี้สองแม่ลูก
เอามาขอกอดด้วย จ้ะไม่ตายเลย เดี๋ยวนะ <laughs> ซึ้งด้วย
ตาเนี่ย มาเข็นน้ำตายังบอกว่า กินน้ำหมดนี้ กินยาตัวนี้หาก็ไม่หายก็ตายแล้วเนาะ เราขอบคุณตานะไม่ได้โกรธตาเลยคือแบบว่าชีวิตเนี้ยตายก็ช่างมันเถอะไหว้พระใครก็เคยขอพร
อืม
สาธุคุณพระคุณเจ้าถ้าลูกถึงเวลาก็เอาลูกไปเถอะอย่าเอาลูกไว้เลย คือสังขารเรามันเอาไว้ไม่ได้แล้วมันเจ็บปวดเหลือเกินเวลาเดินน่ะแค่เดินเนี่ย
อืม
จะพาหลานมาเล่นแถวเนี้ย ต้องค่อยๆตามหลานวิ่งรีบๆเราก็จะต้องรีบตะโกนดูหลานให้ด้วยเนี่ย
วันนี้พ้นทุกข์แล้วเนาะมีความสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมามอบให้กับคุณป้าจำลองด้วยนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะคะให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญมีกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะดำเนินชีวิตต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจดีใจมากเรา
กำลังใจที่ดีสำคัญพอๆกับการเลือกสรรสิ่งดีๆมาเสริมสร้างความสมดุลให้กับร่างกายเพื่อฟื้นฟูสุขภาพให้กลับคืนมาดีอีกครั้งหนึ่งและนี่ค่ะต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติเพื่อช่วยสร้างเสริมสมดุลและความแข็งแรงให้กับร่างกายสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084-670-6111 และ 084-670-6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ